สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ เอฟ ซี เช้านี้นะฮะ ก็ทีมงานของพี่ทุยก็เริ่มที่จะเข้างานแล้วนะฮะด้วยเป็น หินกับทรายนะเป็นหินกับทราย ก็ วันนี้เป็นวันแรก ในการเริ่มงานนะฮะเป็นในการเริ่มงานเมื่อวานนี้ก็ไปรับพี่ทุยมา ช่วงเย็นๆ เป็นอะไรที่พอเหมาะมากคือ คือเมื่อวานน่ะพอดีว่าไป พาน้องเมย์ไปโรงพยาบาลเสร็จแล้วก็ไปทำธุระอีกที่หนึ่ง ก็ผ่านบขสพอดีก็เลยได้รับทีมช่างมาเมื่อวานพอดีเป๊ะเลยนะฮะ มาวันนี้ก็เริ่มงาน เดี๋ยวอัปเดตงานให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยนะฮะว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง คืบหน้าไปถึงไหนแล้วเพราะว่าไม่ได้ อัปเดตมา สองสาม วันแล้ว วันนี้ก็เริ่มเทคานนะฮะ เอฟ ซี วันนี้เริ่มเทคาน ก็ต้องขุด ขุดตรงนี้ ขุดตรงนี้เพื่อที่จะ ใส่ปลอก แล้วก็เทคานเข้าไป ปลอกก็ทำเองนะฮะ เห็นพี่เบียร์ กำลังมัดอยู่ตรงนี้ ปลอกทำเอง เนี่ยฮะก็ขุด คานนี้ก็ขุดตามร่องของแนวที่ผนังที่เราจะก่อนะฮะ ก็มีด้านหน้าด้านหน้าก็จะสูงหน่อย ประมาณ ห้าสิบหกสิบ เซนตามระดับของมันนั่นแหละ แล้วก็ พี่สงมันได้จักเส้นข้างในนี่
ลึกซ้ำกันครับกับของเก่าห้าสิบครับ
ลึกเท่าไหร่ ห้าสิบเนาะ
ซ้ำของเก่าครับ
ประมาณห้าสิบเซนนะฮะด้านหน้าประมาณห้าสิบเซน แล้วก็ ดินนี่ก็พ่อก็มาหมักให้ สองวันเลยนะ เอฟ ซี หมดน้ำไปประมาณเกือบสองแท้ง หมัก หมักน้ำแล้วก็ยุบยุบยุบเข้าไปนะฮะ ก็จะมีคานตรงนี้ด้วยเนี่ย เอฟ ซี คานที่เราจะก่อผนังนะฮะ ด้านในก็ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็หนึ่งคาน เนี่ยหนึ่งคานแล้วก็ห้องน้ำประมาณนั้น ก็ พ่อเพื่อนก็ ด้วยความหวังดีนะครับ ไถเข้ามาเยอะมากเลยดิน เอ่อก็กล่าวว่ามันจะยุบนะฮะมันไม่ยุบทีเนี้ย ก็เลยต้องเอาดินออกนะฮะต้องเอาดินออก ก็ เนี่ยฮะ อันนี้ก็ตรงฝั่งนี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะฮะก็จะหมักเพิ่มอีกนิดนึง นะ เกลี่ยแล้วก็หมักเพิ่มอีก เพราะว่าวันนี้น่าจะทำคานนะฮะเทคาน เทคานแล้วก็ ฉาบ ฉาบผนัง หมักสองวันเลยนะ เอฟ ซี เนี่ยเห็นไหมครับ เอฟ ซี น้ำเนี่ยพอพอเราหมักน้ำเนี่ยมันก็จะยุบลงไปข้างล่าง ถ้าไม่หมักเนี่ยโอ้ย ดินมันจะทรุดนะฮะนี่ รอยเห็นไหม เอฟ ซี เนี่ย ร่องรอยตรงนี้ มันยุบลงไป ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้น่าจะเรื่องเทคาน เทคานเสร็จแล้วก็ ฉาบแล้วก็ก่อก็ประมาณนั้น ทุกคนกลับมาก็ ดูสดชื่นนะฮะ เอฟ ซี ไปเจอครอบครัวแล้ว นี่ ฮะชีต้า ชีต้าชีต้าอืม เป็นไงเป็นไงไปไหนก็ไปด้วยไปไหนก็ไปด้วยอืม ชีต้านี่จะเป็นหมาที่แบบว่าติด ติดคนนะฮะติดคนเขาจะไม่ค่อยไปเล่นกับหมาตัวอื่น เขาบอกว่าเขาเป็นหมาติดคนนะฮะ เธอจะมี เธอจะมีลักษณะพิเศษคือนอนเฝ้าคนอย่างเดียว เวลามีอะไรเห่าๆเนี่ยก็จะไม่ค่อยไปหานะฮะจะอยู่แต่บ้าน แล้วก็นอน ฮะ เออปะ ปะ เดินนั่นแหละ ชอบเดินตามคนข้ามได้ไหมเนี่ยข้ามได้ไหม อ่ะกระโดด มา อึ๊บอ่า เดี๋ยวกินข้าวเสร็จผมก็จะไปซื้อปูน อ่าฉาบมาให้ อ่าพี่ทุยนะฮะ เพราะว่า อ่าตอนแรกว่าจะซื้อมาเยอะๆแต่กลัวว่าฝนจะสาดฝนจะจะ เข้าไปนะฮะ ก็เลยซื้อมาแค่พอฉาบ วันนี้ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะไป ซื้อของ โอเคสวัสดีครับ เอฟ ซี ตอนนี้อยู่กับช่องปู่สำนะฮะเมื่อคืนเนี่ย พ่อบอกว่ามี เอฟ ซี เข้ามาทักด้วยทักยังไงเดี๋ยวลองไปสัมภาษณ์ดูนะเข้ามาทักยังไงพ่อเมื่อคืน
เมื่อคืนนี้พ่อก็ไปงานขาวดำที่วัดดอนแดงนะครับ ก็มี เอฟ ซี เข้ามาทักบอกว่าอ้าวคุณปู่ หนูติดตามช่องเมเดมาตั้งแต่อยู่กกอก นี่ก็ยังติดตามอยู่ และเมื่อสองสามวันที่ผ่านมา ก็เห็นช่องย่าหน่อยออกมา
อืม อ่า
แล้วก็เห็นช่องผู้สำหนูใจดีดีใจ แล้วก็จะติดตามปู่ไปเรื่อยๆนะช่องเมเดด้วย
อ่า
แล้วก็คุณย่าด้วย เพราะว่าอย่างนั้นเราก็ดีใจ เพราะว่ามีคนทักเรา
ดีใจเนาะ
อย่างดีใจเลยนะครับ มีคนยิ้มแย้มแจ่มใสก็โอ้สบายสบาย เพราะว่าเราเป็นคนที่เคยรู้จักก่อนอยู่ แต่ว่าพักหลังมาก็ออกจากสมาชิกมาก็ผ่านมานานๆแล้ว สี่ปีแล้ว อันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะที่ติดตามปู่สำนะ
อืม
แล้วก็ย่าหน่อยแล้วก็เมเดย์นะครับ ขอบคุณมากครับ
รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นไหมที่มีคนรู้จักเราผ่านทางโซเชียล คือพ่อเนี่ยมีคนรู้จักอยู่แล้วแหละ แต่เพียงแต่ว่าอันนี้คือเขารู้จักเราทางโซเชียลพ่อรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหม
รู้สึกดีใจภูมิใจที่มีคนรู้จัก
อ่า
เพราะว่าเราไปไหนมาไหนเขาอาจจะรู้ว่าเออปู่สำมาแล้วหรืออะไรนะเหมือนถ้ามีคลิปมาเขาจะว่าปู่สำมาแล้วเฮ้เฮ้นะนี่ก็ดีใจนะ
อืม <laughs> แล้ว
ดีใจ
เห็นเขาบอกว่าเขารอดูคลิปปู่สำนี่เนี่ยบอกว่าไม่เห็นคลิปอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ยินว่าอ้ำสองวันแล้วไม่เห็นปู่สำออกคลิปเลยนี่ก็ว่า
อ๋อมีทวงด้วย
เออ
มีทวง
ไม่เห็น ไม่เห็นปู่สำเห็นแต่ย่าหน่อยออกมาอยู่
อืมอืม
นี่เขาเขาเขาบอกอยู่
โอเค
ครับ
ครับประมาณนี้
ก็เลยบอกว่า ปู่สำก็ยังไม่ออก ยังออกไปเรื่อยๆแหละแต่คอยดูด้วย
ครับผม
ครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงนะคะ เพิ่งทาครีมทาท้องเสร็จนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยท้องโตขึ้นทุกวันเลยนะคะ เมื่อวานเนี่ยเท่านี้ อีกวันนึงอ่ะ อ่า ตอนเช้านะคะ ก็จะรู้สึกว่า เหมือนเขาแน่น รู้สึกว่าท้องแน่น แล้วก็โตขึ้นทุกๆวันเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตอาการให้ฟังนะคะ เมื่อวานเนาะที่ไปที่โรงพยาบาลนะคะ จริงๆอ่ะไม่ค่อยอยากเล่าเรื่องนี้เลย เพราะว่ากลัวทุกๆคนเป็นห่วง เมื่อวานนะคะ อ่า ตอนที่เข้าไปอยู่ในห้องรอคลอดเนี่ย ก็ได้รอคุณหมอมาสรุปอาการแล้ว คุณหมอก็สรุปอาการว่า น่าจะเป็นโรคกระเพาะนะคะ แล้วก็กรดไหลย้อนเนาะ ซึ่งเมย์ก็คิดว่าน่าจะใช่นะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามีลมในท้องเยอะด้วยนะ ทำให้ตอนที่ช่วงปวดท้องเนี่ย มันก็เลยปวดมาก มันอาจจะเป็นเพราะกรดเยอะด้วย แล้วก็ลมก็เยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้ท้องเราเนี่ยปวดนะคะ เมื่อวานเนี่ยกลับมาก็คุณหมอบอกว่า หนึ่งเลยก็คือไม่ให้ทานอาหารรสจัดนะคะ สองก็คือไม่ให้ทานอาหารที่ย่อยยาก อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามหลีกเลี่ยงอาหารที่เรากินแล้วเรารู้สึกว่ามันมีลมเยอะในท้องของเราค่ะ เมย์ก็ได้ย้อนไปถึงสาเหตุเนาะที่คิดว่าตัวเองปวดท้องมากนะคะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าคืนก่อนหน้านั้นเนี่ย เมย์อาจจะกินเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ พอกินเยอะนะคะ แล้วเราอาจจะ อืมกินช่วงดึกประมาณสองทุ่ม แล้วทีนี้เรานอนสี่ทุ่มเนาะ มันอาจจะยังไม่ย่อยดีนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยพอมาอีกวันนึงเนี่ย เมย์ส่วนมากจะชอบตื่น ช่วงไตรมาสสามเนี่ยจะรู้สึกได้ว่า ตัวเองเนี่ยจะตื่นช่วงกลางคืนบ่อย ก็คือเพื่อที่จะมาเข้าห้องน้ำนะคะ เมย์เคยนับอยู่นะ คือ ประมาณสาม สามครั้งนะคะ ในคืนหนึ่งนะ อย่างน้อยนะ ที่ตัวเองต้องตื่นมาเข้าห้องน้ำนะคะ ก็จะโกยท้องอันใหญ่นะคะ <laughs> ลุกขึ้นมา หายใจแบบ อย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเดินเข้าห้องน้ำ พอเราตื่นมาห้องน้ำบ่อยๆเนี่ย มันจะมีช่วงที่เราเข้าห้องน้ำช่วงประมาณตีสี่ ตีสามอะไรอย่างเงี้ย แล้วเมย์จะรู้สึกหิวนะคะ ทีเนี้ยพอบางทีเมย์ตื่นมาแล้วเมย์รู้สึกหิวเนี่ย ส่วนมากอะเมย์จะไม่ค่อยอยากจะกิน เพราะว่าหนึ่ง ด้วยความที่ท้องอะใหญ่เนาะเราก็เลยรู้สึกว่า ไม่กินดีกว่ามันลำบากแบบกว่าจะเดินไปอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเรากินอะเราก็ต้องนั่งนั่งก่อนที่จะนอนแล้วบางทีเรา เมย์รู้สึกง่วงนอนเนาะด้วยความที่ตื่น มาเข้าห้องน้ำบ่อยก็เลยเลือกที่จะไม่กินนะ ทีนี้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงที่เราหิวเนี่ยท้องมันว่างมากนะคะเลือกที่จะไม่กินมันก็เลยแสบท้อง แต่ก็คือเลือกที่จะนอนแล้วมันก็นอนนอนได้ตามปกตินะคะ เนี่ยแหละอาจจะเกิดจากหนึ่งคือคืนก่อนอ่ะเรากินอาหารเยอะ แล้วทีนี้มาตอนเช้าเราท้องว่างเราก็ไม่กินอีก แล้วพอเราตื่นตื่นมาเนี่ยเราก็มากิน เราก็มากินอาหารที่บางทีไม่ค่อยถูกกับเราแบบทำให้เรามีแก๊สในท้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเมย์ก็ลืมไปเลยว่ามันจะมีนมตัวหนึ่งเนาะที่เมย์เคยกินช่วงที่เมย์ท้องประมาณสองเดือน แล้วเหมือนกับว่าช่วงนั้นนะเมย์แน่นท้องมากแล้วเมย์ก็เลยบอกคุณหมอไปเนาะช่วงสองเดือนนะคะช่วงท้องได้สองเดือนคุณหมอก็ เช็คท้องแล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณหมอก็ตีตีท้องให้ดูเนาะแล้วก็บอกว่า ท้องน่ะมีแต่ลมทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยถามว่าเมย์กินอะไรช่วงนั้นเนาะเมย์ก็เลยได้บอกว่าเมย์กินนมตัวหนึ่งอยู่ หมอก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรากินนมตัวนั้นแล้วอาจจะไม่ถูกกับเราที่ทำให้ท้องเรามีแก๊สเยอะนะคะ เนี่ยแหละอาจจะเป็นเพราะ สามอย่างนี้รวมกันนะคะก็เลยทำให้แบบปวดท้องมากๆก็คือ ก่อนนอนทานเยอะ แล้วก็ตอนเช้ามาท้องว่างแล้วก็ไม่ยอมทานพอเช้ามาตอนท้องว่างเราก็ดันไปกินอาหารที่ทำให้เราแก๊สเยอะอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะเป็นทั้งกรด แล้วก็ทั้งแก๊สนะคะ ก็เลยต้อง อ่าระวังเรื่องการทานอาหาร อ่าในช่วงไตรมาสสามค่ะเพราะว่าพื้นที่ของกระเพาะเราก็ไม่ได้มีเยอะเหมือนตอนที่เราไม่ได้ท้องแล้วนะคะ จะประมาณนี้ค่ะคือตอนนี้ก็คืออาการแบบ ปกติแล้วนะคะเพราะว่า เอ่อเมื่อวานเนี่ยหลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาลเนาะ เมย์ก็ทานอาหารแบบเบาๆแล้วก็ทำตามที่คุณหมอบอกก็คือพยายามทาน อย่างเมย์นอนสี่ทุ่มเมย์ก็จะพยายามทานที่ประมาณหกโมงประมาณเนี้ยค่ะ เพื่อให้มันมีเวลาสามชั่วโมงแล้วเราก็ค่อยเอนนอนเนาะ ทีเนี้ยพออ๋อแล้วเมย์ก็ได้กินยาที่คุณหมอให้มาด้วยเนาะที่บรรเทาเรื่องอาการปวดท้องเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยหลังจากกลับมาก็มีอาการนิดนึงแบบว่ารู้สึกแสบๆปวดๆท้องเบาๆนะคะ แต่พอเช้าวันเนี้ยก็คือไม่มีอาการนั้นแล้ว เพราะว่า ก็พอจะรู้สาเหตุแล้วเนาะประมาณตีสี่ก็ตื่นมาเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ ท้องว่างรู้สึกแสบท้องเมย์ก็เลยทาน ทานอะไรนิดหน่อยเพื่อให้เพื่อให้ท้องไม่ว่างเนาะสักพักหนึ่ง ก็นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ทานโจ๊กค่ะคือทานอาหารที่ย่อยๆง่ายๆค่ะ วันนี้ก็เลยไม่มีอาการแล้วก็ไม่ได้ทานยาที่คุณหมอให้มาแล้วนะคะ เมย์ก็ขอบคุณคุณลุงคุณป้าแล้วก็พี่ๆนะคะที่ส่งคอมเมนต์นะคะมาเป็นห่วงเยอะมากๆเลยนะคะเมื่อวานเมย์ก็ค่อนข้าง เพลียนะคะก็ อ่านอ่านพยายามอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบได้บางคอมเมนต์นะคะแล้วก็พักผ่อนเนาะวันนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วค่ะก็เลยมาอัปเดตอาการให้ฟังนะคะ